สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับลูกอีสานพาเลาะเช่นเคยครับวันนี้พามาเลาะบ้านคุณพ่อลุงดินดำหรือพ่อประพันธ์นะครับผมพอดีอยู่บ้านนะครับผมมีไม้หลายนะครับตัดไม้พวกไม้กระถินบางอย่างที่มันขึ้นหกตามหัวตามสวนนะครับผม ตัดไว้หลายพอดีมันเริ่มแห้งครับก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิมาซื้อถังคุณพ่อแล้วก็เอาไปเฮ็ดเตาเผาถ่านพี่น้องแต่ว่า เอาก็เลยคิดไปคิดมาโอ้ยเดี๋ยวให้คุณพ่อเฮ็ดให้เบิ่งดีกว่าครับพี่น้องพอดีจะได้เป็นแนวทางให้ครับพี่น้องได้เฮ็ดผู้ใดอยากเฮ็ดตามเพราะว่ามันยากง่ายส่ำใดคุณพ่อว่าเคยบอกว่าเฮ็ดแบบง่ายๆว่าซั่นครับ มื้อนี้ก็เลยเอาเดี๋ยวคุณพ่อซื้อถังแล้วก็พ่อเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมนะครับว่าเฮ็ดง่ายส่ำใดใช้เวลาโดนส่ำใดจังได้ถังเผาถ่านใบหนึงนี่ครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวเขาไปคุยกับคุณพ่อนะครับแล้วก็เบิ่งตัวอย่างวิธีการเฮ็ดถังเผาถ่านครับพี่น้อง อ้าวมื้อนี้คุณพ่อพอดีผมมีเรื่องสิมารบกวนคุณพ่อพอดี ฟืนไม้อยู่บ้านมันหลายพอดีผมก็เลยอยากมาซื้อถังคุณพ่อเฮ็ดถังเผาถ่านมื้อนี้ก็เลยอยาก
อ๋อ
ก็เลยอยากให้คุณพ่อเฮ็ดถังจักใบหนึ่งเผาถ่านนี่พ่อได้บ่ครับมื้อนี้พ่อได้เป็นแบบอย่างให้พี่น้องว่าพี่พี่น้องคอมเมนต์มาว่า อยากเห็นตอนเฮ็ดถังเนี่ยมันมันง่ายปานใดมันมีอีหยังแหน่สินะเพราะว่าคลิปที่แล้วเฮาก็ถ่ายตอนมันเฮ็ดแล้วเนาะคุณพ่อ
อ๋อ เออ
ก็เลยคลิปนี้อยากเห็นว่าเออถ่ายเบิ่งแหน่ว่าตอนเฮ็ดนี่เริ่มต้นจังใดอิหยังจังใดจังซี่นะพอได้เห็นภาพชัดๆว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เห็นว่ามันง่ายๆนี่มันง่ายอีหลีบ่สินะคุณพ่อ
อืม
ครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยพอดีเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวมาซื้อถังคุณพ่อเฮ็ดถังเผาถ่านน้ำพอดีไม้อยู่บ้านมันกองหลายพอดีตัด ตัด
อืม
ไม้ที่มันต้นกฐินต้นหยังสิน่าสิเป็นถ่านได้อยู่มั้งผมว่า
เป็นได้หมดซุไม้เลย
อืม
เผาไม้งิ้วยังได้เลย
เพราะว่าเห็นคุณพ่อมาตัดตั้งแต่ต้นปวงมือนี่ก็ยังเป็นถ่านออกมาพี่น้อง
เออ
ผมว่ากฐินมันน่าจะกับน่าจะได้เพราะว่าเป็นการอบเนาะว่าเป็นการเผา
นี่มื้อนั้นตัดต้นลิ้นฟ้าทิ่ม
ครับ
ต้นลิ้นท่าฟ้านี่มันก็ซ้ำไม้งิ้วนั่นตั่ว
อืมเนื้ออ่อน
เผาไปแล้วก็ยังเป็นฟืนย่างปลาได้กินเสย
อืม
อืม
เป็นแท่งเลยเป็นถ่านเสย
เป็นถ่านเสย
นั่นแหละครับพอดีเห็นตัวอย่างคุณพ่อก็เลยมื้อนี้ว่าสิเออสิมาซื้อถังแล้วก็ ให้คุณพ่อเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมสินะพ่อใดวะครับวันนี้ได้อยู่เนาะ
ได้ว่างอยู่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียก
หมัดมือจกกับพี่น้องคือว่าซื้อมาเพื่อไว้เพราะว่ามันมีงานเข้ามาเรื่อยๆคุณพ่อ
ซื้อมาเพื่อไว้เท่าจังซั่นล่ะมันผู้ลางคนก็เพิ่นอยากได้เตาเผาถ่าน
เออ
ก็มาเห็นก็โอ้ยพ่อใหญ่เฮ็ดเตาเผาถ่านได้จักอันแน่ก็เคาะปอกๆให้เพิ่นข้าวหนึ่ง
เคยมีคนมาให้คุณพ่อเฮ็ด เตาเผาถ่านได้บ่
มี
คุณพ่อขายให้เพิ่นจังไดนี่
อ๋อใบหนึ่งคือคันอยู่ใกล้กันส่วนใหญ่ก็มีอยู่ใกล้ๆกันในละแวกนี้ละบ่ได้เสียค่าขนส่งอิหยังเพราะว่า
คนละแวกกัน อ่า
คือพ่อนี่บ่บ่บ่ไปคิดว่าสิไปส่งพุ่นส่งพี่คือเพิ่นวันเถาะบ่บ่มีเวลาบ่บ่ค่อยมีความรู้ในเรื่องนั้น
ครับครับครับ อืม
ก็เฮ็ดแต่แค่ว่าผู้ใกล้ๆเพิ่นมาสั่งก็เฮ็ดให้
ให้เพิ่นจักบาทล่ะครับนี่
ใบหนึ่งก็รวมเบ็ดเสร็จเฮ็ดให้เรียบร้อยก็ใบละแปดร้อยชุดละแปดร้อยอืม
แปดร้อยอ๋อ
อืมชุดละแปดร้อยนี่ก็ได้เฉพาะฝาเผาถ่านนั่นแหละ
ครับครับครับ
อืมแต่ว่ากันราคาพันห้านี่ก็สิได้
ควัน
น้ำส้มควันไม้นำ
อ๋อน้ำส้มคนนี่คุณพ่อใส่สูตรอะไรครับนี่สูตรตัดเอาบ่ครับไอ้ลูกหมูตัด
เดี๋ยวลูกหมูตัดเอามันจังไว
อืม
เอามีดตัดก็ได้คือกันง่ายคือกันละมันหาศีรษะแน่เพราะว่าเราคอยตีไปทีละน้อยทีละน้อย
ครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือแล้ว
อืม
ก็เลย ใส่เครื่องมือนี่เลยแต่กันผู้ใดบ่มีก็
อืม
ค่อยๆเจาะเอา
อืม
ครับผม นี่ครับ ก็สิใส่ ลูกหมูครับ
มันก็บ่ได้เจาะยากปานใดดอกมีดมันก็เฉาะเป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 าะไปมันก็บ่โดนแต่ว่า
แต่ว่าอันนี้เร็วกว่า
อันนี้มันเร็วกว่าเนาะเครื่องทุนแรง
<laughs> เรามีอยู่แล้วก็ใส่ไป
อืม
อันนี้เขาสิเริ่มจากเจาะปากถังก็บอกว่าเริ่มจากไหนนี่
เจาะปากมันออกก่อน
อ่าเจาะปากออกก่อนครับพี่น้องนี่ครับถังสองร้อยลิตรครับผม คุณพ่อสิเฮ็ดให้เบิ่งครับเทส วิธีเฮ็ดถังเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ เริ่มแรกก็คือเอาถังมาครับผมแล้วก็
เฮ็ดแบบง่ายที่สุดมื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายที่สุดเท่าที่เครื่องมือหาได้
อ่าครับผม ครับคุณพ่อว่าง่ายสุดมาเบิ่งว่าง่ายส่ำใดครับ แต่เจาะก็เลยนะครับพี่น้องนี่ครับ หมุนไปเรื่อยครับพี่น้องเจาะหมุนวนไปเรื่อย อ๋อแสดงว่าใบหนึ่งนี่ตัดบ่ได้รอบเป็นบ่คุณพ่อนี่
บ่บ่บ่รอบดอกสองใบ
อืมสองใบ
อืมสองใบ
โอ้นี่ก็ขาดแล้วตัวนี้
พอดี
ขาดเลยกดทีเดียวมันขาดเลยนะคุณพ่อนี่
แม่น
โอ้นี่ครับนี่พี่น้องเพิ่งแหวกเพิ่งแหวกแล้วโอ้ตัดได้งามตัวแล้วเนาะ อืมมันก็สิได้งามกว่าคันมีเครื่องมือมันเถอะ
แม่น
อันนี้ครับช่วงตัดฝานี่ผมเรียวๆเลยครับผมบ่ตัดด้วยครับเด้อให้พี่น้องจะได้เบิ่ง ระยะเวลาในการเห็นว่ามันโดนทำไหนนะครับผม อ่าอันนี้ก็ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆคุณพ่อก็ตัดฝาได้ครึ่งนึงครับผม ค่อยลบตะเก็บครับ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้เราต้องมาทุบมาเคาะขอบบ่ครับคุณพ่อนี่
แม่นทุบให้มันเรียบลงจักหน่อยเพราะว่าเวลาเขาว่างฝามันจังบ่ค้าง
อีกจะน้อยแม่นบ่ครับนี่ทุบอีกจะน้อยมา มันก็สิมี มันก็สิมีเหลื่อมๆนิดหน่อยเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับแบบนี้เราก็มาทุบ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  อันนี้คือขั้นตอนกับกับฝากระเดือแต่แค่เก็บขอบเนาะทุบขอบเนาะ
เออแล้วแต่ทุบขอบ
อ่าบานี้สูตรอัน
บัดนี้ก็สิเจาะ
ขั้นต่อไป
เจาะก็สิเจาะแบบง่ายอีกเด้บัดนี้
อ่าครับผม เมื่อกี้ผมใช้เวลาประมาณสองนาทีครึ่งเกือบสามนาทีครับ ตัดฝาด้วยลูกหมูแต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของการใส่เครื่องมือแต่ละคนนำเนาะผมว่า
แม่นอยู่ดอกอันนี้ก็มีส่วน
คันผู้เก่งๆกลางๆบ่ค่อยเป็นก็สิยากแน่ก็ต้องระวังครับพี่น้อง แต่นี่คุณพ่ออยู่กับเครื่องมือสีมาตั้งแต่เป็นบ่าวแล้ว นะครับ ก็เลยมีความชำนาญมีความ คล่องโตในการใส่เครื่องมือครับก็เลยเฮ็ดได้เร็วแน่
อันนี้เฮ็ดแบบง่ายอีหลีเด้นี่
อืมบัดนี้ก็
เดี๋ยวไฟตัดเอาเลยเจาะเลย
อ่าโอเคครับได้หมดได้หมดแล้วเนาะคุณพ่อ
ได้
อืม
มันบ่ได้จำเป็นอันนี้ดอกหูมันก็ได้
อืม นี่คือใส่ เอ่อ หัวเชื่อมครับใส่ระบบการเชื่อมเจาะหัวเลยครับ ให้แต่เป็นหูตามขนาดที่กากาว่าประมาณนี้เฮา
เออมันเป็นหูตามที่เราต้องการประมาณ
อ่าครับผม
ประมาณสี่หุ่นน่ะ
อ่าครับผม ติดสาย นี่ครับอยู่บ้านคุณพ่อนี่คือเครื่องมือครบเลย ครบทุกอย่างครับเพราะว่าเฮ็ดกังหันลมเครื่องมือต้องครบเมื่อกี้เห็นว่ากำลังเฮ็ดอีหยังเกาะเครื่องอีหยังเกาะแท่น
แท่นอัดลูกปืนดูดลูกปืน
ดูลูก แท่น อ่าแท่นอัดดูดลูกปืนครับผม หัวเชื่อมสิยิบหัวเชื่อมไปยิบลูกหมูมา <laughs> อ่าพี่น้องนะครับ ผมเลี้ยวๆไปเด้อ อืม อาชีวานี่หู้สี่หุ่นพี่น้อง เอา เอา ง่ายตัวละเนาะเชื่อมเอา ก็ได้หู้งาม เอา
มันก็ได้หูงามเหมือนกันกับน้องเฮ็ดเสร็จ
โดยวัย หก หกสิบเก้าเจ็ดสิบปีครับพี่น้อง ความคล่องตัวในการทำงานนะผมว่าถือว่าโอเคเลยครับ กะกะเอาประมาณคืบหนึ่งคือพอว่านะครับ
ประมาณยี่สิบเส้นห่างกัน
ยี่อ่ายี่สิบเส้น หลุดจากสายกาว อืม เนาะพี่น้อง เพื่อความรวดเร็วนะครับผม พอดี บ่าวยงตัดไม้กระถินไว้นะครับมันหกสวนก็เลยไปตัดก็เลยว่าเอ้ย มาถ่ายคลิปคุณพ่อประพันธ์นี่เฮ็ด เตาเผาถ่านก็เลยอยากได้ก็เลย ขอซื้อถังคุณพ่อก็เลยก็เออกระสันไหนๆก็ซื้อถังแล้วให้คุณพ่อเฮ็ด แล้วก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับวิธีเฮ็ดขั้นตอนในการเฮ็ดถังเผาถ่าน ก็เลยว่าเอาแบบง่ายๆนะครับผมคุณพ่อก็เลยเอาจังซี่ล่ะ ตรวจเชื่อมเจาะเอาง่ายดี นะครับผมส่วนผู้ใดบ่มีก็ เอาเหล็กแหลมนะครับผมเจาะเอาก็ได้ นะครับผมตอกตอกเป็นหู้เป็นหู้ตะปูมัน นะครับผม นี่คือความห่างนะพี่น้องเนาะ กะนั่นแหละครับประมาณคืบหนึ่งคือว่าแหละครับแต่ว่าผมบอกกล้าเขาไกลแล้วมันควัน
คืบหนึ่งหรือยี่สิบเส้นเนี่ย
อ่าคืบหนึ่งได้ยิบเส้นครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับรอบก้นถังแล้วครับ ต่อไปคือเจาะก้น นี่ครับปั๊บเอาให้ เริ่มคุณพ่อเริ่มเร่งจาก อ่าก้นกลางก้นถังครับแล้วก็ไล่ออกมาครับเป็นแถว ครับ
คนเฮาบ่ต้องเอาหูใหญ่
ก้นบ่ต้องหูใหญ่ว่าคุณพ่อสิน้อยกว่า ไอ้รอบรอบก้นถังครับรอบด้านนอกก้นถังเนาะ ส่วนด้านใต้ของก้นถังนี่ก็คือ หูน้อยแน่ นะครับ ถ่ายแบบเรียลไทม์มาเลยเนาะพี่น้องเนาะมันจังเห็นว่าระยะเวลาเฮ็ดตั้งแต่แรกจนฮอดแล้วนี่ มันยากง่ายหรือใส่เวลาส่ำไหนครับโดยที่ว่าลองบ่ตัดต่อเบิ่งครับพี่น้อง คันหูมันใหญ่มันก็สิไหม้แห้งโพดแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นแต่มันเฮาก็ควบคุมได้
อืม
มันเป็น
เนาะ มี เอฟ ซี ถามว่า หลังจากจูดไปแล้วนี่โดนส่ำใดจั่งสิปิดได้เพิ่นว่า
มันอันนี้มันบอกว่าอะไรดอกเรื่องเวลาโดนปานใดนี่เพราะว่ามันอยู่ที่ไม้นำ
อืม
ไม้ฟืนที่เฮามาเผานี่
อ๋อ
ถ้าไม้มันแห้งมันก็ไหม้หมดไว
เอาไว้
ไม้น้อยก็ไหม้หมดไวจังซี่นะ
ครับผม พอดีผมไปตอบเพิ่นว่าอยู่ที่สังเกตเบิ่งควัน
อันนั้นก็เป็นตอนขั้นตอนนึง
อืม
การสังเกตเบิ่งควันนี่บางบางครั้งเฮาจะอาจสิคิดว่าโอ้เพิ่นว่าจากเช้าฮอดบ่ายสามจังซี่สมมุติเนาะ
ครับผม
บอกว่าจังซี่ปึ๊บแต่เผอิญว่าเฮาไปเผาไม้น้อยบัดนี้
ครับ
เผาแล้วเฮาไปเฮ็ดแนวอื่นเสยบ่ได้ไปสนใจบ่ได้แนมจักเสียรอบ่ายสาม
อืม
ทั้งพี่หมดแล้วบัดนี้จังซี่นะ
ครับผมครับผม
เฮาก็ต้องเมืองต้องซ่อมเลยคันไม้น้อยมันก็ใช้เวลา
ครับผม
สามสี่ ชั่วโมงนี่ก็หมดแล้วหรือไม่แห้งจังซี่
อืม ครับผม
ฉะนั้นก็
พันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งแม่นบ่คุณพ่อเนาะที่ที่สามารถสังเกตเป็น
แม่น บัดที่นี่ก็ไอ้สังเกตควรนี่ก็คือสังเกตตอนที่ว่าเฮาอยากรู้ว่ามันใหม่หมดหรือยังจังซี่นะ
ครับผม
การที่มันใหม่ใหม่หมดแล้วปุ๊บมันจะหมดควนขาว
อืม
มันจะเหลือแต่เปลวไฟออกเขียวๆสินะ
ครับครับครับ
สีหรือสีส้มๆสินะ
ครับผม
นั่นแหละมันก็จะประมาณนั้นอันนี้ก็แล้วเราเนี่ยเจาะแล้ว
อืม ส่วนก้นส่วนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่แต่งฝาแค่นั้นเอง
อ่ามันก็สิมีหู้ซ้ำนี่แหละ
เออ นี่พี่น้องนี่ครับ นี่ก็คือใส่แบบง่ายๆรถเชื่อมแต่ว่าหู้ก้นถังเนี่ยครับพี่น้องสังเกตสีน้อยกว่านะครับ เป็นหู้
เฮาก็ประปรายบ่ได้จำเป็นว่าต้องรูปนั่นรูปนี่ดอก
อ่าครับนี่ตัวนี้จะสีใหญ่กว่านี่พี่น้องนี่
อ่า
อันนี้เกือบกระทำเล็บตำปลายมือมือผม
เออ
นะครับ ผมเอาก้นนี่ก็คือน้อยกว่า
น้อยกว่า
อ่านี่ครับ ผมกับป้าปลาย
เฮาก็ประมาณประมาณเอาสองหุ่นบ่เกินสามหุ่นประมาณนี้น่ะ
อ่าครับกากาวประมาณนี้
นั่นแหละ คือต้องมันวัตถุประสงค์ของมันน่ะคือต้องการให้อากาศเข้าเท่านั้นเอง
เขาแค่นั้น
เอ่อที่เฮาเจาะให้ทั่วก้นก็ให้อากาศเข้าสม่ำเสมอนี่นะ
อืม แล้วจ้อย
แม่นแล้ว
อันนี้ก็คือทุบๆกับเชื่อมหูจับเป็นบอกคุณพ่อ
แม่น
อ๋อ
เชื่อมหูจับฝา
อ่า เรียบร้อยจ้อยพี่น้องบ่เกินสิบนาที ตัด ตัดในช่วงที่ยืนฝอยกันอยู่เนี่ย <laughs> ก็สิเหลืออยู่มันหกเจ็ดนาทีก็สิแล้วครับในระดับการตัวเชื่อมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับ ในการใส่เครื่องมือนะพี่น้อง อ่าความชำนาญกับของของโตก็ แล้วเร็วแล้วง่ายฮะคุณบอกจะทุบปากถังวันนี้ อ่าถูเชื่อมลงก่อนครับ จะทุบปากถังวันนี้โป้งเป้งโป้งเป้งวันนี้ ป่องไหนมันเรียบๆแล้วก็บ่ต้องไปเคาะมันนี่คุณพ่อ
แม่น
เอาแต่ที่มันนุ่นๆออกมามัน กิ่งไปแล้ว
แล้วจ้อย
เรียบร้อย มีอีกคอมเมนต์หนึ่งคุณพ่อเพิ่นว่า โอ้ยถังหมูนี่ ดากผุเร็ว คุณพ่อมีความคิดเห็นในแบบใดครับครับเรื่องแบบนี้
อ๋อดากผุเร็วนี่มันอยู่ที่การเก็บรักษานำเด้บ่แม่นว่าเฮาเผาแล้วก็สิวางถิ่มวางทุ่มมันบ่แม่น
อืม อืม
เพราะว่าเหตุที่มันผุเร็วก็เพราะว่าน้ำเฮาเอาทิ้งข้างฟ้าข้างฝนไว้น้ำฝนตกมาน้ำมันขัง
ครับผม
ก็เหล็กหมู่นี่มันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเมื่อมีน้ำขังปุ๊บโดยที่มันมีกรดที่มันเป็นข้วนไม้ข้วนหยังอยู่นี่แล้วปุ๊บมันก็ไปผสมกัน
ครับผม
ก็เฮ็ดให้ไปกัดก้นถังนั่นผุเร็ว
อืมเพราะว่าเขาบอกว่า ก้นถังมันสิบางมันก็สิผุเร็วกว่าขอบแน่นอน
แม้นอันนั้นมันแน่นอนที่สุด
อืม ครับผม
แต่ว่าขันพอเฮ็ดนี่พอบ่ทิม
อืมครับ
บ่ได้ทิมประโยชน์
ครับผม
อ่าเดี๋ยวสิพาไปเมืองกันมาหันจะว่าจังซั่น
อ่าครับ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 
อืม
ตามคุณพ่อ
มาเมืองเมืองแนวที่
อ่า ผมมองเรื่อง ความคุ้มค่าในราคาถังใบหนึ่ง ผมว่าคุณพ่อว่าเผาได้จักรอบได้คันคันว่าขายเป็นเงินนี่ได้จักบาทเอาคันว่าทานเฮ็ดขายเนี่ยเอา
ก็เฮาตีเป็นว่าเผาถังหนึ่งตีไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ อ่าถังหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อต่อรอบ
ประมาณนั้นประมาณนั้น คันแม่นพอใส่เองพอเพราะว่าพอเป็นคนที่ เสียดายของหักของใส่หยังก็อยากให้มันเกิดความคุ้มค่ามากที่สุด
ครับผม ครับ
สิเผาได้บ่ต่ำกว่าร้อยครั้ง
อืม
เอาร้อยครั้งก็คูณร้อยห้าสิบไปเท่าใดก็คิดเอา
อ่า คันถ้ามองถึงเรื่องความคุณค่าความไอ้ความคุ้มค่าแล้วก็ทำง่ายผมว่าคุ้ม
แมน แมน
อ่าคุ้มถึงว่าทางจีปูเร็วแต่มันก็บ่ได้เร็วขนาดนั้น
นั่นล่ะ นี่
คนถัง
ถังมันผุก้นถังมันผุ
ครับผม
ตอนแรกมันบ่ทันผุปานนี้หรอกมันกดกดผุตรงหูถัง
อ่าอ่าครับผม
ผุตรงหูถังปุ๊บพอเกาออกจากตอนนั้นมามาเฮ็ดเตาเตาเผาขยะ
คือตอนเป็นเผาถ่านกับสมบุกสมบันมาพอแห้งแล้ว
แม่นบัดนี้เฮาก็เอามาเผาขยะ
อ่าพอกดมันผุบ่สามารถล่อง ไอ้ล่องฟืนล่องถ่านได้ก็เอามาเป็นเตาเผาขยะ
เอ่อเตาเผาขยะ
แต่ว่าเฮ็ดแท่นตะแกรงไว้
บัดทีนี้เฮาก็เฮ็ดแท่นตะแกรงไว้บัดนี้เอาแล้วสิเปิดให้เบิ่ง
อ่านี่ครับ
จะๆเลยเห็นชัดๆนี่เฮาเฮ็ดแท่นตะแกรงใส่จังซี่
อ่านี่ นี่คือแท่นตะแกรง อ่าในส่วนที่ว่าดากผุแล้ว
เออนี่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 
อืม อืมนี่คือแท่นตะแกรงเฮ็ดไว้
นี่แต่ที่แกให้ไปที่
อ่า อ่าก็ใส่ได้โดนพอสมควรตะแกรงเนี่ย
บัด แม่นโอ้ยอันนี้ใส่ได้ผุผุถังเป็น สี่หาชุดคุณ
เออ
เออกลัวจะกลัวจะผุตัวนั้นเหมือน
อ่า อ่าอ่า
เฮาก็เอาถังว่างปั๊บ
อ่า
นี่ มันก็มีช่องอากาศเข้า
ครับ อืม
เฮาก็หอบขยะใส่
ครับ
จุดนี่ไม่ดีครับ
อืม
ผมมีหยังเหลือ
อืม
นี่ คือใส่หยังก็สร้างพอสิพยายามคิดในเรื่องของความคุ้มค่า
ครบวงจรไป
อ่าให้ครบให้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด
อ่าประโยชน์มากที่สุด
อืม
อืม
นั่นแหละ
หลุดจากตัวหนึ่งกับไปหาตัวหนึ่งได้
แม่น อย่าไปถิ่มเปล่า
อืม คิดให้เป็น สิ่งที่เฮ็ดก็สิเกิดประโยชน์สูงสุด
แม่น แม่น
อืม นี่ก็เก็บใส่แล้วก็เผา อันนี้ก็ได้ไปอีกระระยะหนึ่งพอสมควรเนาะคุณพ่อเนาะ
ได้เป็นปี
จนกว่า เออ
นี่กลัวมันสิผุไปจากพี่ตะกี้มันอยู่พี่เด้จากถังอ่ะที่ก้นมันผุออกอ่ะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่ามันก็โอ้ย ได้เป็นปีอีก
บอกง่ายคือถังมูลค่าห้าร้อยนี่ จะพอทานกับบ่นับ มาเป็นถังเผาขยะอีกอะอีก
แมน อ่า
ระยะหนึ่งอีกอะ
โอ้ประโยชน์มันมหาศาล
ครับเพราะนั้นอ่าที่ว่า เฮ็ดเตาเผาถ่านเราดากผุเร็ว ตอบเลยว่าคุ้มเกินคุ้ม ถึงว่ามันสิผุเร็วมันก็คุ้มมันบอกคุณพ่อ
อ่า คือกันกันยังพอเผานี่คือเฮาหูจักเก็บหูจักรักษานี่บ่บ่ต่ำกว่าร้อยครั้ง
อ
กว่าร้อืยเตา
ม อืม
อ่าเอาอันนี้ไปเมืองอีกเช้านี่เฮ็ดแปลกได้มื้อนี้
อ่ะอันนี้ อ่ามื้อนี้คุณพ่อเพิ่นเผาไว้มื้อนี้ผมย่างผ่านเห็นควันออมๆๆๆตอนนี้ตอนนี้ควันเริ่มอ่อนแล้ว
อ่อนแล้ว
ครับ
เหตุที่มันอ่อนมันบ่แม่นได้เผาไหม้
ครับ
อันที่นี่เฮาเอาประโยชน์จากเปลือกมะพร้าว
อืม
อ่า นี่ เปลือกมะพร้าวที่พาเอาเอาเนื้อมันไปกินนี่มะพร้าวแห้งนี่
อืมครับผม
บัดที่นี่ปุ๊บไปหยังจังเอามาเผา ขันเฮาเอาไปทิ่มไว้มันก็เป็นปีสองปีจังสิเปื่อย
ครับ
ขันเฮาสิเอาไปกองดินเผา มันก็เลยบ่เป็นทานมันเป็นได้ขี้เถ้า
ครับผม
มันบ่ได้ อ่า เขาเอิ่นว่า หั่งของจุลินทรีย์
ครับผม
อ่านี่ก็เลยเอามาอบมาเผานี่
คือบักพร้าวที่ว่าบักพร้าวอ่อนที่เราผ่ากลางแม่นบ่
บ่บักพร้าวอ่อนบักพร้าวแห้งก็สร้างเปลือกมันนั่น
อ่าที่เรา เปลือกบ่ได้บ่ว่าบ่ได้เฉพาะขุยแม่นบ่ทึงทึงกระโปงมันพร้อมแม่นบ่
แม่นกระโปง
ที่เราผ่ากลางน่ะ
หน่วยรีบหน่วยแห้งหมดน่ะเก็บมาเผาหมด
เออ เพราะว่าคันเอาเฉพาะเปลือกมันขุยมันน่ะมันบ่ได้ <laughs> มันสิไหม้หม่ด
บ บ่ได้บ่ได้
เอาเป็นทั้งกับเป็นลูกเป็นกระโปงเป็นหยังไป
แม่นเป็นหน่วยกระโปงเป็นหน่วยบักพร้าวน่ะก็ได้
ที่เราที่เราผ่าเครื่องกินเนื้อขูดกินเนื้อมัน
อ่านี่นี่มัน เผามื้อเช้านี่มันใกล้สิดับแล้วนี่นี่บัดืนี้มันก็สิเป็นถ่านนี่นี่จะน้อยมันก็เป็นถ่านแล้วนี่
อ มมันควร ดองมันมัน ควรเห็นมันทองกองเห็นบ่น้อยเนาะเนาะ
อ่า
เอาพยายามสิให้เห็นนะพี่น้องไม่ว่าบูหูเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับนี่
อ่า
ล่างๆนี่แหละครับ โอ้เห็นหรือเปล่าเอาหอนหอนคุณปอกคุณหอน
น่ะ
โอ้เมื่อกี้มื้อเช้าเนี่ยผมมาช่วงประมาณแปดโมงน้อยๆเนี่ยฝามันอยู่สูงเลย ตอนนี้คือมาปุ๊บนี่มันลงไปเองมันแล้ว
ยุบลงแล้วฮอดพี่แล้วเพราะว่าเปลือกผ้ามันมาลงโคงเคงมันเฮ็ดใส่บ่ได้แบบ
อืม อันนี้คือที่เขาคุยแต่ต้นคลิปนะคุณพ่อเนาะว่าการที่เจาะแล้วให้มันไหลลงไปเองเสียมันดีก็แบบรัดตายตัว
แมน
อืม
คือประโยชน์ของของมูนี่นี่เนาะเฮาเอามาประยุกต์ใส่เหมือนมันมันไปใส่ทดแทนเหมือนกับเฮาใส่แกบดำแกบดำนี่บ่แม่นขี้เถ้าแกบเด้เขาเอิ้น
ครับ ครับ ครับครับ
ถ่านแกบ
อืม
มันจังสิเป็นประโยชน์มีซิลิก้ามีธาตุอาหาร
อืม
ให้พืชได้
ครับผม
คันเป็นขี้เถ้าปุ๊บมันสิเป็นด่างอย่างเดียว
ครับ
อ่าคือเป็นสั้นหลายคนก็บ่ค่อยเข้าใจในระบบธรรมชาติตรงนี้
อืม ครับ
ก็ไปคิดว่าข่อยกระเผาแกบคือกันข่อยเอาไปเผาถ่านขี้เถ้ามันข่อยมาใส่ต้นไม้ตายซ้ำเพิ่นว่า
อืม
บ่ตายจะได้มันเป็นด่าง
อืม
อ่าตัวนั้นมันเป็นด่าง บัดที่นี่ขันเฮาอบให้มันเป็นถ่านนี่ปุ๊บ
อืม
มันก็สิเป็นอ่ามันสิมีธาตุอาหารที่มันยังสะสมอยู่มันบ่ทันได้กลายเป็นด่างเพราะว่ามันใหม่บ่ทันหมด
ครับ อืม
อ่ามันก็จะมีสารมีธาตุอาหารที่สูงสุด
อืม
อ่าสามารถเอาไปปรุงแต่งเห็ดดินปลูกต้นมุงต้นไม้
อืม
นี่แล้วคือจังซี่แล้วนี่เมืองว่าต้นไม้ต้นไหล
อืม
มันต้องหูจักประยุกต์ใส่ธรรมชาติ
อันนี้คือดำๆอยู่นี่ก็คือเป็นขี้ถ่านเป็นนี่
แม่น เศษถ่านเศษไม้ที่เผาแล้วก็เศษถ่านที่อันเนี้ยล่ะเผาจากอันนี้
เออ ผมโมนี่มันก็จะมีสารอาหารมีอีกอีกอีกรูปรูปธาตุอาหารอีกรูปแบบหนึ่งไปอีก
แม น อืมนั่นแหละ
อืมอ่ะพี่น้อง ก็ได้ความรู้อีกเก็ตความรู้อีกครับมาเฮ็ดเรื่อง เตาเผาถ่าน
อืม
ทางเผาถ่านก็เออก็ได้ความรู้เพิ่มเติมครับพี่น้องเออเพื่อได้เป็นประโยชน์หรือความคิดที่พี่น้องที่มีต่อไอเดียพี่น้องเออจุดประกายพี่น้องได้นะครับผม อืมกะนั่นแหละครับคอมเมนต์อะไรที่กะที่มาปรึกษาคุณพ่อนะครับพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาผมก็จะมาสอบถามแล้วก็มาปรึกษามาพูดคุยกับคุณพ่อนะครับ บางนี่ก็จะได้คำตอบนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว ฝามันนี่พอบ่ทันได้เฮ็ดได้มื้อนี้
ครับครับ
เพราะว่ามันต้องรอเจาะเอาก้นหมู่นั่นก่อนคือเอาไม้ฝามันต้องเอาก้นมัน
อ๋อ
มันจังบ่มีหู
กลจังบ่มีหู้
แม่น
อืมแต่ว่าผมเห็น ว่าขันว่าบางเจ้าเพิ่นก็มีเจาะหู้หม่องกลางใส่ท่อหม่องกลาง
อ่า
ก็สิบ่คล้ายๆกันบ่
แต่ว่าอันนี้คันสิเฮ็ดเอาก็เฮ็ดให้ก็ได้บ่ยากดอกพ่อก็สิปิดนี้
บ่ผมบ่ได้อยากบ่ได้ บ่ได้ว่าบ่อยากถึงว่าอยากได้หู้ได้อยากไหนน้อง แต่ว่ามันก็สิเป็นหยังบ่มันมีความแตกต่างกันบ่ในเมื่อทั่วไปก็มีหูปล่องหม่องกลางผมก็เห็นน่ะนะ
อ่า
ปล่องหม่องกลางนี่อันนี้ก็สิมีหม่องนี้ก็สิมีแตกต่างกันอยู่ติ
บ่ได้เพราะว่าคือตัวนี้มันอยู่ขอบเนาะ
ครับผม
คือขอบมันนี่มันบ่เจ็บอยู่แล้วมันขึ้นของมันโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับผม
คือเฮามาเจาะตรงกลางนี่ต้องการดึงไฟเข้ามาทางกลาง
ให้มันโหมหม่องกลางมันจะได้ครอ่บคลุม
แม น
ตัวฟืนทั้งหมด
แม่น
อ๋อแต่ขันเฮาเฮ็ดไปหม่องกลางปุ๊บไฟมาออกนี้มันก็สิมันลุกแต่อยู่นี่ติดแตะหม่องนี้แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
หู้ใดใหญ่มันก็ไปหู้นั่นแล้ว
อ๋อมันก็สิไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเอาว่าง่ายๆมันเถอะอืมเหตุผลที่เขาต้อง
แม่น อืม แต่ว่าการที่ใส่ตัวนี้เลยก็ได้เฮาจะเป็นฝามันก็มีอยู่เฮาฝามาหมุนใส่ปั๊บก็เฮ็ดห่วงใส่ก็จ่อหูตรงกลางก็ได้คือกัน
แต่ว่าฝามันบาง
อ่า
คราวเดียวก็สอด
อืม
อืม แต่ขันทางที่ดีคือคุณพ่อสิเฮ็ด
เออเสียกังหันลม
กะหาลมแล้วก็สิได้ตัด
จ่อเอาก้นต้นเมตตัวนี้มันก็เป็นงานที่ดูแล้วก็เรียบร้อยกว่ากันมันเมืองดีดูดีนะ
อ๋อโอเคผมผมรอได้เพราะว่าอีบ่โดนกับพวกกับเจาะแล้วแม่นบ่เพราะว่ามีคิวกับหาลมต่ออยู่แล้ว
อ่า อ่าแม่นแม่นอีกบ่กี่มื้อก็จ่อแล้ว
อืม อีกบ่กี่มื้อก็ขึ้นงานแล้ว
อืม
อืมได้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 ครับ อันนี้จักบาทของคุณพ่อจะได้โอนให้คุณพ่อครับ <laughs> พอดีมาต้องการที่ใส่
อ๋อก็พอก็เอาแต่ทุนมันนั่นแหละสี่ร้อยยี่สิบบาท
อ่า สี่ร้อยยี่สิบก็บ่ถังใบหนึ่ง
อืม
อ๋อบ่ซื้อปริมาณหลาย
แม่นแต่ปกติเพิ่นก็ขายห้าร้อยละ
อ๋อ ครับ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 
แต่ว่านี่ก็พอสั่ง
แต่กันไทยบ้านเฮามาให้เฮ็ดให้ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อย
ก็เฮ็ดให้หมู่เพิ่นไปหลายคนแล้ว
อืมเมื่อกี้ก็ตามที่คลิปไทยเรื่อยๆมากครับตั้งแต่ต้นเลยก็คือประมาณ ผมว่าบ่ฮอดสิบนาทีแล้วอ้าว
เออ
ว่าเมื่อกี้ผมบ่ฮอดสิบนาทีดอกเพราะว่า
ลางคนเพิ่นก็ เห็นว่ามันเกิดประโยชน์เพิ่นก็สั่งสองใบไปเลย
อ
กันสองใบกับืพันหา
ม ครับกันผู้ใดมี หยังก็ใหม่หยังหลายที่เขาในหัวในส่วนที่เขาตัดทิมหลายก็เอาไปสองสามใบ
อ่า
อืมอ่ะโอเคครับพี่น้อง
เอาเฮ็ดเงินได้อยู่เฮ็ดนี่แล้วนี่
ครับผม อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับที่เฮ็ดตัวอย่างถังให้เฮาเบิ่งครับผมนะครับผมนะผมก็สิได้รออีกหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวรอพอตัดก้นถังแล้วมาเฮ็ดฝาก็ขอบคุณแนวทางในการเฮ็ดถังเมียเสียสละเวลาเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งว่าคุณพ่อก็มีงานคุณพ่ออยู่ก็เลยมาคอยคุณพ่อในเฮ็ดให้ที่จริงผมเฮ็ดเองก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าผมอยากคุณพ่อเฮ็ดให้เบิ่งครับ นะครับผมก็สิได้ถ่ายสิได้ฮู้ว่าเออมันเฮ็ดยากง่ายส่ำไหนให้เห็นภาพครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับนี่แหละครับพี่น้องนะครับผมเบิ่งไปเลยครับวิธีการเฮ็ดถังเผาถ่านครับว่ายากง่ายส่ำไหนครับพี่น้องที่ผมคำนวณเบิ่งบ่นับเวลายืนฝอยกันได้พี่น้องก็บ่เกินสิบนาทีดอกครับนะครับผมจวดจวดจวดเข้าเดียวแล้วตัดปาดเฉพาะปาดปากถังกะอย่างที่เห็นนั่นแหละครับพี่น้องประมาณสองนาทีกว่าๆมั้งครับแล้วใส่ใบ อ่าหมูหลูหมูตัดปั๊บสำหรับคนที่มีเครื่องมือครับผมนะครับก็สิเร็วเนี่ยนะครับผมแต่สมัยบ่มีเครื่องมือก็ อาจจะใส่มีดใส่เหล็กเจาะนะครับก็คิดว่าก็สิบ่เกินกันหลายปานใดนะครับพี่น้องแต่บังเอิญว่าคุณพ่อเพิ่นมีเครื่องมือแล้วนะครับผมมันก็เลยใส่เร็วเนี่ยเนาะครับผมก็ได้ถังไว้เผาถ่านแต่ว่าส่วนฝานะครับเดี๋ยวรอนิดนึงเพราะว่าคุณพ่อสิไปเอาถังเอาเอาก้นถังอีก อีกอีกอีกอันนึงนะครับผมเวลาคุณพ่อเฮ็ดกังหันลมน่ะ มันก็สิมีเศษ ไอ้ก้นถังอันนึงเพราะว่ามันบ่มีหู้ครับพี่น้องก้นถังมันสิบ่มีหู้นะครับเอาแต่มาเจาะหม่องกลางๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็เฮ็ดมือจับแล้วก็แล้วนะครับแต่ก็อีกบ่โดนนะครับเพราะว่า คุณพ่อเพิ่น สิคืนงานแล้วเนี่ยนี่เพราะว่างานการล่มเนี่ยสิไปเพชรบูรณ์นะครับวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์คือสิไปติดตั้งอยู่เพชรบูรณ์กรณีคือโนนไทยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมามกรานะครับผมกุมภานี่ก็ สิไปเพชรบูรณ์นะครับคิวต่อระหว่างมากอะพอดีได้พูดบ้างมาเห็นคุณพ่อได้คุยกับ พ่อแม่พี่น้องที่สนใจอยากเฮ็ดกังหันลมนะครับผมทางขอนแก่นนะครับผมก็เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนนะครับผมรอจังหวะที่เขาเคลียร์พื้นที่แล้วก่อน นะครับตรงที่ติดตั้งกังหันลมยังไงก็เดี๋ยวสิโทรมาหาคุณพ่อใหม่อีกนะครับผมเพิ่นก็ว่าเบิ่งมาจาก YouTube นะครับสำหรับใครที่เบิ่ง YouTube กังหันลมคุณพ่อก็ขอขอบคุณหลายครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็สนใจนะครับผมแล้วก็สอบถามเรื่องกังหันลมเข้ามานะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ครับบ่าวยงในเด้อครับเนาะเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคนที่มีคำถาม อีหยังนะครับผมอยากถามมาในคลิปนะครับ เกี่ยวกับงานของพ่อประพันธ์นะครับบ่าวยงกะทิเข้ามาพูดคุยแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ